สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่เราได้ไปฟัง ไปติดตามมาข่าวต่างๆนี่แหละค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นการพูดอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวพันกับดราม่าเกี่ยวพันกับ ลุงป้า เกี่ยวพันกับการทะเลาะเบาะแว้งกัน เกี่ยวพันกับ ยูทูบเบอร์จะต้องแตกแยกเป็นแขนงแขนงออกไปจากลุงป้าอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้นะคะไม่ต้องไปทำนายหรือว่าไปดูดวงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะนะคะ คือคนเรานะคะ ความคิดเห็นของทุกๆคนน่ะมันแตกต่างกันได้ค่ะ ทุกๆคนแตกต่างกันได้ บางทีเราพูดแต่สิ่งเดิมๆวกไปวนมาบางทีการฟังการอะไรมันก็มีแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆไปซ้ำๆมาขุดคุยอะไรกันก็ไม่รู้ บางทีมันก็ทำให้เราที่เข้าไปฟังน่ะเบื่อหน่ายนะคะ บางทีมันก็เบื่อหน่ายไม่อยากจะเข้าไปฟัง บางทีก็ฟังมาแล้วก็ปวดหัวเรื่องเดิมๆดราม่าอะไรนักหนาดราม่าเกี่ยวกับอดีตนะคะทำคนโน้นทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนี้ ลองเอาปัจจุบันที่เขาทำอยู่นะภายในระยะเวลา สองปีที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนสองปีกว่าๆเนี่ยนะคะ คนที่มาหากินหรือเป็นมิจฉาชีพหรือเป็นนักต้มตุ๋นน่ะให้ดูภายในระยะเวลาสองปี ที่เขาเข้ามาอยู่ สายลุงพลสายป้าแตนนี่แหละค่ะว่าเขาได้หลอกลวง เอฟ ซี ลุงป้าหรือหลอกลวงใครๆที่เข้ามาอยู่ใน ในจุดจุดนี้ไหมนะคะต้องดูหลักฐานตรงนั้นค่ะ ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวในอดีตที่ว่า ใครทำผิดทำอะไรมาบ้างไปมีใครมาบ้างไปทำอะไรกับใครบ้างนะคะยิ่งเป็นเรื่องชู้สาวหรือว่าเรื่องใต้เตียงพวกนี้นะคะก็ไม่ควรจะไปขุดคุยกันออกมาค่ะเพราะว่ามันทำให้ เราน่ะ แทนที่เราจะเอาเรื่องที่ว่าคนเหล่านั้นคนกลุ่มนี้ใครที่หลอกลวงลุงป้าใครที่หลอกลวง เอฟ ซี ลุงป้าใครที่หาผลประโยชน์กับ เอฟ ซี ลุงป้า ใครที่หาผลประโยชน์กับการเข้ามา เกี่ยวข้องในคดีที่ลุงป้ามีอยู่เนี่ยนะคะคนเหล่านั้นก็คือคนเอาเปรียบหรือว่า คือเขาเรียกอะไรอ่ะ หากินบนหลังผู้อื่นแบบนี้มากกว่าอย่างเช่นนิทานนายโซ หรือนิทานหลายๆเรื่องที่แต่งขึ้นมากันและหลอก ให้โอน แต่งเป็นนิทานแต่การขอบริจาคหรือร่วมสนับสนุนเป็นจริง โดยมีบัญชีจริงอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่า หลอกลวง เอฟ ซี ลุงป้าอย่างนี้เราไม่สนับสนุนค่ะเพราะว่าการเปิดเผยตัวตนของคนกลุ่มนี้เขาก็ยืนยันกันด้วยหลักฐานที่เขามีอยู่ในกลุ่มไลน์เดียวกันนั่นแหละค่ะอย่างนี้เราถึงไม่สนับสนุนนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะไปรักใครชอบใครไปมีใครไปทำอะไรกัน เราไม่ได้ไปเห็นกับเขาค่ะว่าเขาทำอะไรกัน ตอนแรกๆเขาอาจจะรักกัน อยู่ด้วยกันนะคะ มีความสุขกันดี แต่พอวันที่เลิกลากันไปเนี่ยนะคะทำไมต้องขุดคุยตัวเองหรือเขาออกมาประจานนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนน่ะนะคะ แต่ละคนนะคะ เราต้องรู้ว่าเรายอมเขาในวันนั้นเรายอมเขาเพราะเหตุใด วันนั้นเราทุ่มให้เขาเพราะเหตุใดนะคะ มันต้องอยู่ที่ตัวเราค่ะ ตัวเราเราต้องคิดว่าเราทุ่มให้เขาเพราะอะไร ตอนนั้นกำลัง เขาเรียกอะไร ความรักมันทำให้คนตาบอดประมาณนี้หรือเปล่า เราถึงมองไม่เห็นในส่วนที่มันไม่ดีสำหรับเขา มันจึงมองไม่เห็นว่าเขาเคยทำอะไรมากับผู้อื่นบ้างนะคะ เราอย่าโทษคนอื่นว่าใครหรือจะโทษเขาว่าใคร คนเรามันตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกค่ะ ต่อให้เขาตบมาไม่รู้กี่ครั้ง ถ้าเราไม่มีใจให้เขานะคะ ไม่มีใจให้เขา เขาจะหลอกเราได้ไหมนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีใจให้เขานะคะ ต่อให้ขี้เหร่แค่ไหนผู้ชายมันก็เอา ถ้าให้ฟรีหรือให้ ให้ทั้งตัวให้ทั้งเงินเนี่ย ผู้ชายมันยิ่งคว้าค่ะ บางสมัยนี้นะคะ ผู้ชายขี้เกียจทำงานมีเยอะแยะนะคะ เกาะผู้หญิงกินก็มีเยอะแยะค่ะ เราต้องรู้ว่าเขาคนนั้นเคยทำกับใครมาบ้าง แต่เมื่อเราไปรักเขาแล้ว หลงเขาแล้วน่ะ ยอมให้เขาแล้วน่ะ แล้วทำไมเราต้องเอาตัวเราออกมาประจานให้ผู้อื่นดูล่ะว่าเรากับเขามีอะไรกัน แล้วเขาหลอกลวงอะไรเรานะคะ ไม่ได้ประจานเขาอย่างเดียวอะประจานตัวเองด้วยนะคะ ในส่วนนี้เนาะ อันนี้เราไม่อยากให้ไปพูดถึงหรอกค่ะ เราเห็นใจทุกคนนะคะ เมื่อมันมีความรักนะคะ ความรักมันสามารถทำให้คนตาบอดมองเห็นสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งที่ดีหมดทั้งนั้นแหละค่ะนะคะ คือเมื่อเรารักใครสักคนแล้ว อยากจะอยู่ร่วมกับเขาน่ะ อยากจะ ทำอะไรให้เขาทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองที่ตัวเองหามาได้เนี่ย ก็อยากจะให้เขานั่นแหละค่ะนะคะ ถ้าคนที่คิดไม่ได้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ยทำเพื่อเขาหรือทำเพื่อตัวเองนะคะ บางทีนะคะ เราเห็นมาเยอะแยะนะคะ นะคะ เห็นมาเยอะแยะ แม้แต่ลูกแต่ครอบครัวของตัวเองยังทิ้งได้ เพื่อจะไปหาคนที่ตัวเองรักคนที่ตัวเองพอใจเนี่ย ยอมทิ้งได้แม้กระทั่งลูกตัวเองที่อุ้มมาตั้งไม่รู้กี่เดือน เลี้ยงมาไม่รู้กี่ปีนะคะ ทิ้งไปตอนลูกยังเด็กก็มีเยอะแยะ ก็เพราะคำว่ารักคำว่าหลงคำว่า ความรักทำให้คนตาบอดนี่นะคะ แต่พอวันหนึ่งที่จากกันน่ะที่เลิกลากันไปน่ะ ทำไมจะต้องขุดคุยของตัวเองออกมาให้ผู้อื่นดูล่ะคะ เราน่ะ ปล่อยวางทิ้งมันไปค่ะ ถ้ามันไม่ดีจะเก็บมาใส่ใจทำไมคะ มันไม่ดีไม่ต้องเก็บมาใส่ใจให้ตัวเองเป็นทุกข์ค่ะ ปล่อยวาง เรามีโอกาสที่จะรักใครได้อีกมากมายค่ะ ความรักมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะคะ ทุกคน ความรักมันสามารถมีได้ตลอดระยะเวลาชีวิตของเรานั่นแหละค่ะ เราสามารถรักใครได้มากๆหลายๆคนก็ได้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่ารักแล้วต้องเอามาเป็นของเรา ยอมทุกอย่างเพื่อที่จะได้เขามาเป็นของเรานะคะ ความรักก็คือรักเพื่อน รักพี่ รักน้อง รักพ่อ รักแม่ รักลูก รักเพื่อน รักคนรอบข้างเนี่ย มันรักได้หลายแบบค่ะ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องรักแล้วหวังให้เขามาอยู่กับเราตลอดชีวิตนะคะ เมื่อมันไม่ใช่เนื้อคู่กันนะคะ เมื่อมันไม่ใช่เนื้อคู่กัน ต่อให้รั้งไว้เท่าไหร่ หรือคนที่เขาหมดใจ ต่อให้เอาเงินฟาดหัวเขาเท่าไหร่ เมื่อมันหมดใจเขาก็ต้องไปนะคะ แต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นคนทิ้งเขา เราไม่ต้องการเขาแล้ว เพราะว่าเขามาเกาะเราแล้ว เนี่ย เรื่องนี้เราก็ควรจะปล่อยวาง ทิ้งก็ทิ้งไปแล้ว ไม่ต้องรื้อมาให้เป็นปมด้อยหรืออดีตของตัวเองที่มัน มันไม่ได้ประจานเขาอย่างเดียว มันประจานเราด้วยว่าเรานั่นแหละ ที่ไปหลงรักเขาเอง ทุ่มทุกอย่างเพื่อเขาเอง ทำทุกอย่างเพื่อเขาเอง จะโทษใครล่ะคะ นะคะ ก็ต้องโทษตัวเองค่ะ ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางค่ะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ เราอย่ารักใครมากกว่าตัวเรา หรือมากกว่าครอบครัวของเรา ซึ่งมีลูกนะคะ ผู้ชายนะคะ วันที่เขาอยู่กับเรา มันก็เป็นครอบครัวเรา แต่เมื่อไหร่ที่ทิ้งเลิกลากันไปแล้ว เขาก็คือคนอื่น เขาคือคนอื่นทันที หรือแม้แต่เมียเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเมียเลิกลากันไป เขาไปมีคนอื่น ทั้งๆที่เราไม่มีคนอื่น แต่เขาไปมีคนอื่นแล้วน่ะ เลิกลากันไป เขาก็คือคนอื่น แต่ลูกในไส้ของเราน่ะ ลูกของเรานะคะ ไม่สามารถที่จะเป็นคนอื่นได้นะคะ หันกลับมาดูแลตัวเองและครอบครัวและลูกของเราดีกว่าค่ะ อย่าไปใส่ใจอะไรที่มันผ่านไปแล้วนะคะ มายเลิฟ เจ เจ เนี่ยนะคะ ต้อนรับปีใหม่ไทยด้วยซ้ำเนี่ยค่ะ ก็ยังต้องวางและทำใจ เมื่อมันไม่ใช่เนื้อคู่ ต่อให้รั้งไว้เท่าไหร่ มันก็ไม่ใช่ เมื่อมันหมดใจที่จะไปจากกัน มันก็ต้องไป เมื่อเราทนอะไรที่มันเกินไปเราทนไม่ได้ เราก็ถอยห่างออกมาค่ะ ถอยออกมาและดูแลตัวเอง ดูแลลูกของเราค่ะ นะคะ สิ่งนี้อยากจะบอกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนั่นแหละค่ะ ชีวิตครอบครัวของทุกคน มันมีปัญหากันทั้งนั้นค่ะ ต้องถามตัวเราเอง อย่าให้ใครมาบอกว่าเราต้องเป็นอย่างง้น ต้องเป็นอย่างนี้ ต้องถามตัวเราว่าเราทนเขาได้ไหม ถ้าทนได้คุณก็อยู่ต่อไป ทนไม่ได้คุณก็ถอยออกมา ดูแลตัวเอง ดูแลลูก ดูแลคนที่อยู่ข้างคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าทนไม่ได้ จะต้องทำให้เขาจม จะต้องทำให้เขาไม่ดีเหมือนที่ทำกับฉันนะคะ มันเท่ากับเราทำร้ายตัวเราเอง เพราะเราไม่รู้จักปล่อยวางค่ะ นะคะ เราไม่รู้จักปล่อยวางเนาะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละ ผู้หญิงทุกคนหรือผู้ชายทุกคนเนี่ยที่ถูกทิ้งน่ะนะคะ มันเจ็บปวดกันทั้งนั้นแหละ แต่ชีวิตของเรามันต้องเดินไปข้างหน้าค่ะ ล้มแล้วต้องลุกค่ะ ไม่ใช่ล้มแล้วจะให้เขามาเหยียบซ้ำหรือให้คนอื่นข้ามนะคะ เราต้องรู้จักคำว่าลุกขึ้นยืนด้วยตัวของเราเอง กำลังใจของเรานี่แหละค่ะสำคัญที่สุดที่จะให้ตัวเองนะคะกำลังใจตัวเองให้ตัวเองก่อนอันดับหนึ่ง เราถึงจะไปให้กำลังใจผู้อื่นเขาได้นะคะ หากวันที่คุณล้มคุณไม่ให้กำลังใจตัวเอง แล้วคุณจะไปให้กำลังใจคนอื่นได้หรือนะคะ คุณจะไปดูแลคนอื่นได้หรือนะคะ ต้องดูแลกำลังใจ ดูแลใจตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลลูกครอบครัวของเรานี่แหละค่ะนะคะ อย่าลืมว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้ว ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าหากเลิกลากันไป เขาเหล่านั้นคือคนอื่นสำหรับเราทั้งนั้นแหละค่ะนะคะ แต่ว่าเลิกลากันไปแล้วจะต้องเกลียดกันนะคะ เลิกลากันไปก็สามารถเป็นเพื่อนร่วมโลกกันได้ค่ะ ไม่จำเป็นที่เราต้องไปเกลียด ถือเสียว่าวันที่เราอยู่กับเขาฟาดเคราะห์ไปซะ ฟาดเคราะห์ไปซะ ถือเสียว่าเรายกภูเขาออกจากอกไปซะ ในเมื่อมันไม่ดี มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ อย่าฝืนค่ะ กลับมารักตัวเอง รักครอบครัวตัวเองนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เรามาเจอมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้านะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าทุกๆตัวนะคะ ที่ทำออกมา ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนของลุงป้านะคะ ที พี Skin เนาะนะคะ บริษัทมนโอมนะคะ ก็ช่วยกันสนับสนุนเนาะเพื่อให้ลุงป้าได้ไปต่อสู้คดีให้ได้หลุดพ้นทุกข้อกล่าวหานั่นแหละค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะ มาดิพิษของคุณรัชนีลูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะ ตามกำลังของเราเนาะ แต่อย่าทำให้เกินตัวนะคะ มันทำให้เราเป็นทุกข์เนาะ หากไม่มีช่วยกันดูคลิปโดยไม่ข้ามโฆษณาเท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่เราจะส่งถึงลุงป้าแล้วค่ะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนยูทูบเบอร์สายลุงป้าที่ยืนหนึ่งหรือว่าอุดมการณ์เดียวกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันทุกๆคนนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ที่ยังคิดดีทำดีนะคะ เราเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ